รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
เอ๊ะพี่ดาวคะต้นน้ำสงสัยมานานแล้วว่าทำไมเวลาที่เราหวีผมเนี่ยแล้วผมมันถึงติดหวีไว้ด้วยล่ะคะ
เขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิตจ้ะ แล้วไฟฟ้าสถิตเนี่ยก็ไม่ได้เกิดแค่การหวีผมเท่านั้นนะ ถ้าต้นน้ำเนี่ยลองเอาแขนของเราไปใกล้ๆกับหน้าจอทีวีที่เพิ่งเปิดใหม่ดูสิ ขนแขนของเราเนี่ยจะลุกขึ้นมาเลย นี่ก็เรียกว่าไฟฟ้าสถิตเหมือนกัน
อย่างนี้ก็เรียกว่าขนแขน stand up ไปสิคะ เอ๊ะแล้วไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
เอ๊ะได้ยินแว่วๆว่าใครสนใจเรื่องไฟฟ้าสถิตอยู่นะ
ต้นน้ำเองค่ะต้นน้ำสงสัยว่าไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อ้าวถ้าต้นน้ำสงสัยลุงก็จะอธิบายให้ฟังแต่ว่าเรามาทดลองอะไรกันบางอย่างซะก่อนดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
เรามาเล่นเกมที่เขาเรียกว่ามนหมองูพี่ดาวช่วยอธิบายให้น้องฟังหน่อยก็แล้วกันนะว่าไอ้มนหมองูเนี่ยมันเล่นยังไง
ค่ะ การเล่นมนต์หมองูนั้นขั้นตอนแรกเลยก็ให้เราเนี่ยนำกระดาษทิชชู่มาตัดเป็นรูปวงกลม เสร็จแล้วก็ให้ตกแต่งเป็นรูปงูโดยใช้ปากการะบายสี แล้วก็วาดรูปซิกแซกพร้อมทั้งลูกตาทั้งสองข้าง แล้วให้เราเนี่ยตัดตามรอยที่เราได้วาดเอาไว้แบบนี้เลย จากนั้นแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดพลาสติกมาถูกับผมของเรา ให้มีความเร็วและแรงประมาณ 30 วินาที แล้วนำไม้บรรทัดนั้นไปแตะที่หัวงู เราจะเห็นว่าหัวงูของเราเนี่ยจะค่อยๆยกตัวขึ้นมา
โอ้โหเหมือนระบำงูในสารคดีที่ต้นน้ำเคยดูเลยค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมกระดาษทิชชู่ถึงโดนใบพัดดูดขึ้นไปล่ะคะหรือว่าจะเกิดไฟฟ้าสถิตอีกแล้ว
ถูกต้องแล้วล่ะไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันทำให้ ไม้บรรทัดเนี่ยไปดูดเอาหัวงู ให้มันกระดกขึ้นมาก็เพราะว่าเราเอาไม้บรรทัดไปถูกับเส้นผมของคนเนี่ยนะมันเลยทำให้อนุภาคที่เล็กจนมองไม่เห็นถูกส่งผ่านจากผมไปยังไม้บรรทัด อนุภาคที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นบนไม้บรรทัดทำให้เกิดการสะสมของไฟฟ้าสถิตซึ่งเป็นตัวดึงดูดกระดาษทิชชู่ที่มีน้ำหนักเบามากจนประจุบนไม้บรรทัดสามารถดึงดูดมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะ
พี่ว่าต้นน้ำยังไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ ถึงได้นั่งทำคิ้วขมวดแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันอีกครั้งดีไหมคะคุณลุง ต้นน้ำจะได้เข้าใจมากขึ้น
ถ้าอย่างนั้นเราลองเอาผ้าพันคอที่เป็นขนสัตว์นะแล้วมาถูกับกล่องพริกไทยและดูที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ว้าวพริกไทยกระโดดขึ้นมาบนฝากล่องค่ะ
แล้วลองเอาลวดเนี่ยวางบนฝากล่องดูสิจ๊ะ จะเห็นว่าพริกไทยเนี่ยมันร่วงลงไปแล้ว ก็เพราะว่าการถูฝากล่องนั้นจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต ซึ่งดึงดูดผงพริกไทย แล้วเมื่อเราเนี่ยใช้ปลายลวดแตะบนฝากล่อง ไฟฟ้าสถิตก็จะถูกส่งไปที่โลหะทำให้ผงพริกไทยนั้นร่วงลง หรือว่าถูกดึงไปยังส่วนที่ใกล้เคียงกันที่ยังไม่มีไฟฟ้าสถิตเหลืออยู่บนฝากล่องยังไงล่ะจ๊ะ
การเกิดไฟฟ้าสถิตเนี่ยนะมันก็คือการที่ปริมาณประจุไฟฟ้าที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบที่มันเกิดขึ้นอยู่บนวัตถุเนี่ยมันไม่เท่ากันถ้าขั้วบวกกับขั้วลบไม่เท่ากันมันก็ดูดกันแต่ถ้าเกิดมันเป็นขั้ว ประเภทบวกด้วยกันหรือลบด้วยกันมันก็ผลักกันออกมา
ก็เหมือนกับที่ต้นน้ำเนี่ยหวีผมนั่นแหละจ้ะ จะเกิดแรงดูดกัน เพราะว่าปริมาณของประจุไฟฟ้าขั้วบวกและก็ขั้วลบที่มันเกิดบนผิววัตถุนั้นไม่เท่ากันยังไงล่ะ ทีนี้เนี่ยเข้าใจหรือยังจ๊ะ
โหเข้าใจแจ่มแจ้งจนถึงบางอ้อเลยค่ะ
สนับสนุนของรางวัลโดย สำนักพิมพ์เพชรกะรัต
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ